ตัวแรกมาแล้วนะครับเป็นปลาหมอตะกรับนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ น้องๆปลานิลเลยครับ ใช้ลำเปล่านะครับ ปล่อยล่อสักนิดนะครับ มีไพปลานะครับมา ขึ้นบริเวณที่ผมโยนเหยื่ออ่อยไว้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าจะเข้ากินเหยื่อหรือเปล่านะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับเป็นปลาหมอตะกรับนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ น้องๆปลานิลเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ บิ๊กบิ๊กครับ สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมชาติครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตกปลาหมอตะกรับนะครับหรือว่าปลาหมอช้างเหยียบ หรือบางท้องถิ่นเรียกว่าปลากานะครับ วิธีการตกที่ผมจะไม่แนะนำวันนี้นะครับผม วันนี้ผมใช้เหยื่อเป็นไส้เดือนนะครับ เอามานิดนึงนะครับไม่ไม่เยอะนะครับจะมาลองทดสอบดูนะครับว่าวิธีที่ผมใช้เนี่ยจะได้ผลหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นไส้เดือนทุ่งนานะครับ หลักๆวันนี้ที่ผมจะมาตกผมจะเน้นปลาหมอตะกรับนะครับวิธีการในการ ตกปลาหมอตะกรับให้เราใช้ไส้เดือนเป็นตัวนะครับ เนี่ยนะครับไส้เดือนเป็นตัวนะครับ และวิธีการเกี่ยวนะครับให้เราเกี่ยวประมาณ ครึ่งตัวไปด้านฝั่งทางหัวของไส้เดือนนะครับ โดยวิธีการเกี่ยวนั้นนะครับเราไม่ให้ไส้เดือนตายนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็คะเนนะครับ ขาดต่อหน้าต่อตาเลยนะครับเมื่อกี้เป็นปลากระสงนะครับตัวใหญ่มากเลยเอาขึ้นไม่ได้นะครับ ขนาดผมใช้สายหน้าเป็นสาย พี อี นะครับ เบ็ดขาดไปแล้วครับ เสียดาย หลักสำคัญในการตกปลาหมอตะกรับนะครับก็คือเราพยายามหย่อนเหยื่อให้ถึงหน้าดินนะครับ ถ้าเราใช้เหยื่อลอยๆนะครับพวกปลาเล็กๆปลาขาวหรือว่าปลาซิวจะกวนนะครับ ก็จะตกได้ตัวช้านะครับ วิธีการตกนะครับผมก็ใช้ลำอ่อยนะครับ ผมก็จะใช้ลำอ่อยในจุดที่ผมตกนะครับแล้วที่สำคัญก็คือ ให้เราใช้เหยื่อนะครับ เกี่ยวเหยื่อทั้งตัวนะครับโดยที่ไม่ต้องเด็ดนะครับ ถ้าเหยื่อดิ้นได้นะครับปลาตะกรับ หรือว่าปลาล่าเหยื่อจะเข้ากินเหยื่อได้เร็วนะครับ ปลาหมอตะกรับนะครับเป็นปลาที่เข้ากินเหยื่อเป็นกลุ่มนะครับเป็นฝูงนะครับถ้าเราได้ก็มีโอกาสได้เยอะนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็คืออาจจะไม่ได้เลยการตกปลาก็เป็นธรรมดานะครับว่า วันไหนเราดวงดีวันไหนเราไม่ได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยมาตกตรงจุดนี้นะครับแต่ไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปนะครับก็ได้ไปเยอะพอสมควรนะครับแต่วันนี้ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปนะครับก็ไม่รู้ว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับ โอเคครับผม จุดที่ผมมาตกวันนี้ก็คือเป็น บ่อข้างโรงหนังเก่ากบินบุรีนะครับเผื่อใครอยากจะมาลองก็มาได้นะครับ ผมเห็นปลาตัวใหญ่ขึ้นเล่นน้ำหลายตัวอยู่นะครับ ซึ่งมีทั้งปลาชะโดนะครับที่เล่นน้ำแล้วก็ที่เห็นเห็นก็มีปลาสวายด้วยนะครับ ก็มีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่แต่วันนี้ผมจะมาเน้นตกปลาตะกรับนะครับ มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ดูดูนะครับ โอ้ ปลาตะกรับน้องนี่ครับตัวใหญ่มากเลยนะครับอู้อู้อู้ big big ครับตัว big big ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ไฟมาพอดีเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ได้แต้มที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม ดูนะครับบิ๊กๆเลยครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สวยนะครับ โอเคครับผม ปลาขาวก็มานะครับ โอเคครับ มาอีกแล้วนะครับปลาขาวครับ อุ้ยมาอีกแล้วนะครับ มีแต่ตัวที่สวยนะครับดูนะครับ อันนี้เป็นปลาหมอตะกรับนะครับแต่ตัวสวยมากเลยนะครับ โอเคครับมาเรื่อยๆครับ ปลาตะกรับตัวที่สวยนะครับ ก็กินดีนะครับตามสูตรที่แนะนำนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนฝนจะตกแล้วนะครับ เห็นทีจะต้องเก็บเบ็ดกลับก่อนแล้วนะครับก็ลอง ลองเอาวิธีที่ผมแนะนำไปใช้ดูนะครับ ก็รับรองว่าได้ผลนะครับผม ตอนนี้ก็ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนนะครับเหมือนฝนจะมาแล้วครับ โอเคครับ ตัวที่สวยนะครับ โอ้ยฝนจะมาแล้วครับ จะเก็บเบ็ดแล้วนะครับ ระหว่างจะเก็บเบ็ดก็ยังติดอยู่นะครับ แต่ไม่ไหวแล้วครับฝนจะมาแล้วครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนนะครับ